สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 week จะพีคหรือจะพังนะครับ
บ 10 week จะพีคหรือจะพัง
กับผมนะครับครูฟิล์มครับจากช่องร้องเพลง .com นะครับ แล้วก็
แล้วก็ต้นปาล์มนะครับ จากช่องต้นปาล์มกีตาร์นะครับ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราก็ติดตามกันมานะครับ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ถึงตอนนี้ก็คือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าการร้องเพลงของต้นปาล์มเนี่ยเป็นยังไงบ้างพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
หรือว่าพัฒนาถอยหลังนะครับ คนที่จะตัดสินได้ <laughs> มันก็น่าจะมีบ้าง
มันมีพัฒนาถอยหลังด้วยนะครับ
บางคนไม่ค่อยได้ซ้อมไง ก็เลยแบบเอ้ยถอยหลังกันเข้าไป
รู้สึกเข้าตัวไงไม่รู้
<laughs> โอเค จะบอกว่าคนที่ตัดสินนะครับ จริงๆไม่ใช่ครูฟิล์มหรอกครับ คนตัดสินก็คือ ทุกคนที่กำลังชมวิดีโออยู่ตัดสินดูว่าเขาดีขึ้นหรือว่าเขาเดินไปทางไหนนะ
อืม
เดินซ้ายเป๋ขวาบ้างไหมหรือว่าเขาเดินไปข้างหน้านะครับ
อืม
แต่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยครูฟิล์มก็คิดว่าสัปดาห์ที่ 10เนี่ยน่าจะตอบปัญหาได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับเสียงของเขานะเขาจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเอ้ยเขาร้องสบายขึ้น เขาร้องรู้สึกว่าโอเคเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่คอมเมนต์มานะ ไม่ว่าจะทุก EP ครูฟิล์มก็จะอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่บอกโอเค ผมฝึกมาดีขึ้นนะ ผมฝึกมาเฮ้ยผมไม่เคยมีเสียงหลบเลย
อืม
ผมทำเสียงหลบได้เฮ้ยเมื่อก่อนผมเกรงมากเลยตอนนี้ดีมากเลยครับอะไรเงี้ยบางคนให้กำลังใจ
อ่า
แล้วก็มีบางคนก็ทวงตลอดเวลาว่าทำไมไม่ออกสักที EP ใหม่จะมีอยู่คนนึงจะทวงแบบทวงยิบมากเลยไม่ออกสักทีคือบอกโอ้ขอโทษครับ
<laughs>
ช่วงนี้เนี่ยนักร้องป่วย จะมีอยู่ช่วงนึงคุณป่วยแล้วก็โทษทีครับ
อืม
ช่วงนี้คุณครูไม่อยู่ประเทศไทยเลยก็จะ
เออใช่
ไม่มีใคร <laughs> ก็จะแบบนะ ก็เป็นการทำวิดีโอ 10 week ท
ยาวนานมาก
ี่ยาวนานมากจริงๆไม่ใช่ 10 week นะ ถ้ารู้จริงๆนะเราทำกันแบบหลายเดือนมากนะครับ แต่ก็ยินดีที่ทำให้ทุกคนนะจะเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับทุกๆครั้งนะครับเวลาเราเข้าห้องเราจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรตรงนี้จะดูกันก่อนว่า
อืม
เราจะมาฟังว่าเสียงของต้นปาล์มนั้นเกรงไหมวันนี้เป็นมีอาการอะไรบ้างนะครับ เราต้องผ่านการประเมินให้ได้ก่อนนะครับอ้าวการประเมินง่ายๆ ทุกคนจำได้นะครับทำตามก็ได้นะอยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อใช่ไหม
3ไป
อ๋อ
โอเคเราขอลงช้าลงนิดหนึ่งครับ3ไป
อ๋อ
ออ่าง
อ๋อ
ดีครับปล่อยสบาย
อ๋อ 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 อ๋อ
เอาตัวสุดท้ายครับ
อ๋อ
โอเคโอเค อาการของเขานะก็จะมีอาการตึงๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่วันนี้ครูฟิล์มจะขอปรับช่วงแรกก่อนนะ จริงๆแล้ว ครูฟิล์มจะพาเราไปสูงกว่านี้ก็ได้ แต่เราเรียนกันมา10 ครั้งแล้วครูฟิล์มรู้แล้วว่าขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวจะมีอาการยังไง แต่วันนี้จะขอซ่อมด้านล่างนิดนึงนะครับ
อืม
ด้านล่างเนี่ย พอเราเริ่มร้องเสียง R ปุ๊บสังเกตว่า position ในการร้องในกล่องเสียงมันขึ้นสูงมานิดนึงมันเลยดูเหมือนบีบ แทนที่จะเป็นว่า มันจะให้ความก้องกังวานต่างกัน
อ่า
แค่นั้นเองนะครับเราซ่อมแค่ตรงนี้แล้วมันก็จะไหลลื่นขึ้นไปข้างบนได้ดีขึ้นนะครับโอเคขอเสียงออ่างสระอูอู แต่ขอเป็นอูที่หล่ออย่างเดียวเลยอู
อู อู
ไป
อู
ดีมากทีนี้ไม่ต้องกดไม่ต้องกดว่าอูไม่กดนะอู ไป
อู
ใช่ เสียงหล่อครับแต่ไม่ต้องกด
อู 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 อู
ดีครับให้ถูกต้อง
อู
สุดท้าย
อู
อีกรอบหนึ่งครับ
อู
ดีมากสังเกตว่าเสียงที่เขาออกมามันจะไม่มีอาการบีบไม่มีอาการดันกล่องเสียงก็จะไม่สูงขึ้นนะครับดีมากนะครับทีนี้นะครับเราจะลองเปลี่ยนจากสระอูแล้วเปลี่ยนเป็นสระอาทันทีมันจะยาก เพราะอะไรเพราะว่าสระอูกับอาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอาเหมาะสำหรับพัฒนาเสียงล่างอูมันจะเหมาะสำหรับเสียงด้านบนนะแต่ว่าเราจะเอามาพัฒนาเอามาประกอบกันทำให้สระมันเปลี่ยนโดยฉับพลันฟังนะครับอู อาลมหายใจอาจจะต้องหนาต้องยาวนิดนึง ทีนี้ถามว่าถ้าคนที่เขาไม่สามารถที่จะ รักษาสมดุลของวิธีการร้องรักษา balance ไม่ได้เนี่ยสระอูเขาจะฟังสบายแต่สระอาเขาจะฟังน่าเกลียดทันทีนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
อืม
อู อา อา เห็นไหมมันขึ้นไปแล้วอ่ะฟังใหม่นะอันนี้คือไม่ดีนะครับอ่ะลองเอาสูงขึ้นนะ อู อา เออและมีอาการเกร็งแต่คนที่สามารถรักษาสมดุลได้อู
ครับ
อา ร้องอาให้เหมือนสระอะไร ร้องอาให้ความรู้สึกเดียวกับสระ
อ่า อู
อูนั่นคือเหตุผลทำไมถึงเอามาติดกันเข้าใจที่พูดใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสระอูเราทำหล่อไว้แล้วนะเราก็พยายามที่จะหล่อต่อไปแต่สระอาไม่ต้องหล่อมากให้กลับมาสู่ speech ก็คือว่าให้กลับมาสู่สระเหมือนสระพูดไม่ใช่ว่าโอ้
อืม อู อ๋อ อ่า
อันนี้ไม่ใช่สระที่เราพูดกัน
อืม
นะอู อา ไป
อู อา
เปลี่ยนอูเป็นอาเป็นอูวาดีกว่าอู
อู
วาอูวานะครับ
ออก โอเคครับ
ไป
อู อา อู อา อู อา อู อา
หายใจลึก
อู อา
เก่งมาก
อู อา
จะเปลี่ยน position
อู
ดีมากอีกรอบหนึ่งไป หายใจดีๆซ้ำไป
อู
เอาใหม่อูอูไม่หูอู
อู
หล่อตัวแรกอู
อู
หล่อนะครับซ้ำไป
อู
ดีครับอีกนิดนึงนะฟังนะสระอายโอ้ไม่ต้องกลัวอู ไป เอาใหม่อูใหม่สามไป
อู
สุดท้าย
อู
คุณฟีว่ามันโอเคนะมันฟังโอเคแต่ว่าสระอาอยากให้เป็นสระอาที่ไม่ต้องแบบห่อที่มันห่อไปหน่อย
อ๋อ
อยากได้ มาทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมวันนี้คุณฟิล์มถึงเน้นจังเลยสเกลที่ไม่เกินตัวมีจริงๆแล้วเราสามารถไปเน้นอื่นได้นะแต่คืออาจจะไม่ได้เอาลง YouTube ให้ทุกคนได้ยินนะแต่วันนี้เราอยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้เป็นเพลงจบคลาสที่10ของเรานะครับก็อยากจะร้องเพลงนี้ให้ก็คือเพลงที่มีชื่อว่า
ต้นไม้ของพ่อ
ต้นไม้ของพ่อของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับความหมายดีมากแล้วก็คีย์เพลงเนี่ยถูกแต่งมาให้ร้องนะครับได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับแล้วก็ผู้หญิงก็ร้องได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผู้ชายจะร้องค่อนข้างสบายนะครับอ่ะ
อืม
แต่ว่าถามว่ากับดักของเพลงนี้อยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่ตัวประมาณตัว D ถ้าผู้ชายที่มีปัญหาของการเกร็งตัว D คือตัวเรเขาจะเริ่มมีปัญหาแล้ว สำหรับผู้ชายที่เสียงสูงหน่อยนะเป็นผู้ชายที่พูดเสียงสูงตัว D จะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
นะครับแต่ตัว D จะเริ่มเป็นปัญหาสำหรับปาล์มนิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่มากแต่ว่าตะกี้เราทำ exercise เป็นตัว E นะเพราะฉะนั้นน่าจะรอดนะครับลองมาฟังกันดู
อืม นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆค น เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป
โอเค โอเค มันรู้สึกมันหนีบๆไปนิดนึงเหมือนกันเนาะ รู้สึกเหมือนกันเนาะ
ไม่สบายเลย
ลองเอาไม่ใช่รู้สึกไม่สบายเลยใช่ไหมเอา
<laughs> ใช่
U กับ R หนึ่งแต่เกี้ยมันสูงสุดแค่ตัว D เองอะแต่ exercise เราไปถึง E เลยนะ
เหมือนอันนี้มันต้องร้องดังกว่า exercise
แล้วเราจะมาลอง
นี่ feeling
<laughs> เอาไว้ลองดูใหม่ ถ้าน้องๆคิดว่าช่วงเสียงไหนมันสบาย เช่นโอเคเสียงเนี่ยมันไม่สูงเกินไป ให้ทำให้สบายที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะทำได้
<laughs> อืม
เช่น เพื่อให้ผลิดอกใบออกผลจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะ
อ่า
แต่อย่าไปแบบเพื่อไปทำให้มันยากอะออกใบออกผลไปทำตัวเองอะก็ไม่ได้อยู่ดี
อ่า
เพราะช่วงนั้นคือช่วงที่ร่างกายต้องได้รีแลกซ์เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมที่จะขึ้นผ่านมาแล้ว50 ปี แค่นั้นเอง ดีมากดีมากลองดูนะ ขอท่อน2เลยนะครับอ่ะท่อน2จนวันนี
มา พ่อนะ พ่อ
้
จนวันนี
สลับให้สวยลงให้ดี
้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ
ได้มากกว่านี้ไหมครับ มากกว่านี้หน่อย
่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
ชัด
แผ่นดินยังกว้างไกล
กว้างนะ
แต่เหมือนว่าหัวใจ
กว้าง
พ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่
ตรงนี้ ใช้ได้ให้ถูกไปอีก
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
มา
จะรวมใจเข้ามา
ชัด เปิดปาก
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
อึ๊บวันนี้
จากวันนี้สักหมื่นปี
ชัด
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
สวย
ยังสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเพื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
โอเค โทษทีนะครับตะกี้เล่นผิดนิดนึงโอเคต้องดูหลายอย่างระวังระวังอยากให้ไปฝึกอยากให้ไปฝึกจริงๆก็สัปดาห์ที่10แล้วนี่แหละเดี๋ยวเราจะลองร้องอีกสักประมาณสักฮุกหนึ่งหนึ่งกันแต่ว่าเอาให้เต็มแรงนิดนึงเราจะมาดูกันว่าถ้าร้องเต็มแรงแล้วมันจะโอเคขึ้นไหมนะครับอย่าลืมครั้งนี้นะสิ่งที่เราจะกำหนดก็คือว่าสระให้ถูกต้องแรงให้ถูกต้องผ่านมาแล้ว5แล้วกับ5ผ่านมาแล้ว50ปีนะครับต้นไม้เปิดไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บรรเทากลับมาเป็น
อืม
chest นะเป็น chest ต่ำๆนะครับนะ
มา
ชัด
ผ่านมาแล้ว50 ปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน
ชัดๆครับ
แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป
โอเคครับขอจากวันนี้สักหมื่นปีกว้างกว่านี้นิดหนึ่งตอนนี้เนี่ยมันแคบไปนิดหนึ่งนะครับจากวันนี้ไป3ไป
โอเค จากวันนี้
จากวัน เจอไม่จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
จาก จาก ในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปล
ดู
กี ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ
ดีมากชัดเจน
่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเพื่อเราจะเทไป
ฮึบ
ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
ผมว่าโอเค ต้องใช้แรงแค่อย่างเงี้ยมันถึงจะโอเคไม่งั้นมันก็จะแคบแคบแคบตลอดเวลาใช่ไหม
ดีขึ้นดีขึ้น
ผมว่าดีขึ้นนะแต่ว่าพอดีขึ้นสักพักพอมันผิดมันจะเริ่มแบบ หมดแรงอีกแล้วอะเพราะมันเขาจะ
เรารู้สึกวันนี้ร้องพูดชัดขึ้นเยอะเลย
เอาเหรอดี
ชัด เพราะเนี่ยไม่ได้เรียนกันมานานมาก
นานนี่ผม
ดูจากทรงผม
ดูจากทรงผมไปดูทรงผม EP 9อ่ะแล้วมาดูผมตรงนี้แล้วดูรู้ว่ามันห่างกันที่ขนาดไหนไม่เป็นไรจริงๆครูฟิล์มกับปาล์มก็จะเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วคุยกันตลอดเวลาให้น้องช่วยนู่นช่วยนี่เพราะเดี๋ยวก็จะฝึกต่อเรื่อยๆไม่ได้จบแค่10หรอกเดี๋ยวมันก็ยังมันมีต่อแน่นอนหมายถึงว่าเราจะได้ฝึกกันข้างหลังไมค์เนี่ยอีกเยอะแยะนะครับแต่น้องๆที่ทำอยู่เนี่ยก็จะได้เห็นแนวทางแล้วว่า10
อืม อืม
week นี่เราทำอะไรกันบ้างนะครับนะแต่ว่าอย่าลืมว่าครูฟิล์มก็จะปรับตามปัญหาของนักเรียนนะครับแต่ละ week แต่ละ week เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครอยากให้ทำวิดีโออะไรมาก็บอกเล่ากันได้เช่นอยากให้สอนเพลงนี้จังเลยหรือว่าโอเคอยากให้สอนปัญหานี้ยังไม่ถูกแก้อะไรก็ลองบอกเข้ามานะครับถ้าครูฟิล์ม
อืม
ทำได้ก็จะทำ
พูดเหมือนจะจบแล้วเลยร้องนี่ต้องรออีกไหมครับ
จะอยากร้องอีกไหมล่ะไหวไหม
เอา
เอา1 verse กับ1 hook ก็ได้ง่ายดี
ได้ได้
นะเอาตรงไหนจะเอา verse แรกหรือ verse 2
เอาจนวันนี้ถึงจบแล้วกัน
จนวันนี้นะครับ
ลาอันนี้ร้อง
โอเค
ทิ้งท้าย
เอาแล้วนะ
จนวันนี้
จน เช
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
ดีๆครับ
แผ่นดินยังกว้างไกล
ช้าๆ
แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า
เชส
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา
ช้าๆเปิดปาก
แต่มีเพียงสัญญาในหัวใจ
ชัดๆนะครับป้าย
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ
สกิปเลย
เพื่อเราจะเทไปจากหัวใจ
อึ๊บ
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
โอเค โอ้ยโอ้ยผิดไปคอร์ดหนึ่งแต่โอเคนะก็โอเคลุ้นนึกว่าลงไม่ถูกโอเคครับ
ลุ้น โอเค
ก็ดีนะมันดูดังดูมั่นใจขึ้นนะแต่ว่าต้องระวังเรื่องเสียงเชสเวลาเราต่อเสียงกันเองอย่าลืม
อืม รู้ว่ามันสูงสูง
ไหนพูดมาได้10 สัปดาห์เป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าไปรู้สึกตรงไหนดีบ้างตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เอาอย่างแรกที่เมื่อกี้รู้สึกก็คือพูดชัดขึ้น แต่ตอนนี้เริ่มพูดไม่ชัดแล้วเพราะว่า <laughs> อ่า
เริ่มเสียงแหบเริ่มไม่ค่อยไหวนะ
พูดชัดขึ้นครับ10 สัปดาห์ เหมือนแบบมั่นใจที่จะเปล่งคำคำนั้นออกมา มั่นใจมากขึ้น แล้วก็เรื่อง dynamic เรื่องเรียกว่าอะไรอะ position อะเนี่ยเหมือนรู้ระดับหนึ่งแล้ว แต่อาจจะยังไม่เซียนมาก
แต่สังเกตเขาจะปลิ้นน้อยลงฟังดีๆนะเขาจะปลิ้นน้อยลงแต่ว่ามันยังมีความเกรงอยู่บ้างแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะโน้ตตัวเนี้ยก็เดี๋ยวก็ปลิ้นแล้ว
ตอนนี้เริ่มเข้าใจขึ้นว่าจะร้องยังไงให้มัน
แป๊บเดียว balance มันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะ
ครับ แต่ก็ยังไม่100%
ยังไม่100% ยังไม่100%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า10 สัปดาห์เนี่ยแต่ละคนจะเป็นแบบนี้นะบางคนอาจจะเร็วกว่าเขาบางคนช้ากว่าเขาก็มีนะใช่แต่เนี่ยมันคือ10 สัปดาห์ที่เราอัดวิดีโอกันเนี่ยเราว่างเราเจอกันไม่ว่างก็เราไม่เจอกันเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างจะกระโดดใช่ไหมบางทีเดือนหนึ่งเจอได้2 ครั้งบางที2 เดือนเจอได้1 ครั้งบางที3 EP ห่างกัน2 เดือน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ฝึกบ้างไม่ได้ฝึกบ้าง
ครับ
แต่พอมาฝึกอยู่ในห้องเรียนโอเคก็จะได้กลับมาซ้อมกันใหม่ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะซึ่งจริงๆเขาเรียกกลับความจำมาได้ค่อนข้างดีนะก็คือค่อนข้างเร็วแต่ก็ยังอยากให้ซ้อมเพราะลึกๆแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเราพัฒนาได้อีก
อ่า
เพราะว่าเวลามันดีแล้วมันดีเลย เราไปดูอย่างบางเพลงที่เราร้องกันนะสดาทรอะไรรอบที่เราแล้ว
อ่า
รอบไหนมันดีนะ มันคือดีเลย มันจะ
ใช่ใช่
ชัดแจ๋วฟังเพราะมากเลยนะครับ ใช่ นั่นคือปัญหา มันก็คือทักษะที่ต้องฝึกนั่นเอง ไม่ได้แปลว่าพอแก้ปุ๊บแล้วมันจะได้เลย แก้ปุ๊บก็ต้องทำให้ถูกหลายๆรอบนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะ control มันได้ เท่านั้นเอง
อ่า
โอเค มีอะไรฝากไว้สำหรับ คนอื่นๆไหมอ่ะ
ก็ เอาผมก็แล้วกันผมก็เดี๋ยวก็ไปฝึกเพลงอื่นๆเรื่อยๆก็พยายามจะร้องให้มัน
ใช่แต่ตอนนี้ต้องหยุดใช้เสียงนิดแล้วเพราะตอนนี้เริ่มเหนื่อยเสียงไม่ไหวเริ่มเหนื่อยเป็นเรื่องปกตินะครับ
<laughs> เออ
ถ้าสมมติว่าเรียนร้องเพลงแล้วท้ายคาบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ามันเป็นเรื่องปกติมากเลย เพราะเราใช้ผิดถูกตลอดเวลา
แล้วก็ร้องเพลงเสร็จแล้วก็หิวหิวมากครับ
อยู่มาครับใช้แรงครับใช้แรง
หิวจริง
เอาใช่ อ่ะฝากสำหรับน้องๆนะครับใครๆที่ดูวิดีโออยู่แล้วก็อยากฝึกนะครับ ถ้าอยากฝึกโดยตรงกับครูฟิล์มหรือว่าครูที่ครูฟิล์มคอยดูแลอยู่นะครับ ก็จะมีครู 2-3 ท่านก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางแฟนเพจหรือว่าถามต้นปาล์มก็ได้เข้ามาใน YouTube ของพวกเราก็ได้เข้ามาที่ไหนก็ได้ยินดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราทั้งสองคนก็กำลังมองหานะครับ คนที่กำลังอยากเรียนนะครับเหมือนมานั่งแทนต้นปาล์มตอนนี้นะครับ
มานั่งแทนผมตรงนี้
ก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาว่าอยากเรียนนะ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องมีข้อตกลงนิดนึงนะครับ ว่าจะต้องเรียนยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็นะเป็น
อืม
partner ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ไม่ใช่แบบว่า อย่างครูฟิล์มกับต้นปาล์มเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่างช่วยเหลือกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น partner ทาง YouTube อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับใครมีอะไรก็ติดต่อเข้ามาเนาะนะครับ
อืม
ถ้าสนใจต้นปาล์มนะครับ ก็รู้อยู่แล้วต้นปาล์ม Channel เดี๋ยวก็จะมี subscribe ให้ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ครูฟิล์มก็อย่าลืม subscribe กัน
อืม
โอเค จริงๆแล้วเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวคงมีโอกาสพิเศษมาอีกเช่น อาจจะเป็นช่วงของ
เล่นกีตาร์ร้องเพลง
เล่นกีตาร์ร้องเพลงนะ หรือจะเป็นช่วงของเพลง ในงานสำคัญต่างๆก็จะมีการรวมตัวขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ไม่ต้องกังวลนะครับ
มีนักร้องแล้วครับ
ดีไม่ดีอาจจะให้ผมอาจจะไปเป็นนักเรียนเรียนกีตาร์ของต้นปาล์มก็ได้ <laughs> อาจจะแย่กว่าร้องเพลงเยอะเพราะว่าดีดสาย
<laughs>
1-6 ไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหน
เนาะ
โอเคนะครับมันก็10
มา
ครั้งแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ ต้นโปรเจกต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดนะครับโปรเจกต์นี้ให้ครูฟิล์มได้ทำแล้วก็เราก็อยากทำอยากแบ่งนะครับ ก็พบกันครั้งหน้าอาจจะไม่ใช่ EP 11 แต่อาจจะเป็นตอนพิเศษนะครับ เบื้องลงเบื้องหลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคมันขอฝากด้วยนะครับ
อืม ครับผม
เดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนกับซีซั่นที่ 2 นะครับ กับรายการ 10 week จะพีคหรือจะพังวันนี้ครับ
10 week จะพีคหรือจะพัง
ต้นปาล์มจากต้นปาล์ม Channel กับครูฟิล์มร้องเพลง .com ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ